สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการหาเงินฟรี Truemoney Wallet นะครับผม100ถึง 1,000 บาทนะครับทำได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับโดยที่ไม่ต้องลงทุนไม่ต้องเชิญเพื่อนสามารถทำแล้วก็ถอนเงินได้เลยนะครับใครที่อยากจะมีรายได้เสริมนะครับในส่วนของ Truemoney Wallet นะครับก็ดูได้ในคลิปฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับใครสนใจลองดูในคลิปก่อนแล้วก็ค่อยลองไปทำเงินตามคลิปกันได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำเงินกันเลยนะครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตแนะนำนะครับช่องทางการทำเงินฟรี Truemoney Wallet นะครับทั้ง Android และก็ iOS นะครับโดยที่ไม่ต้องเชิญเพื่อนในการถอนเงินนะครับสามารถทำเองถอนเองได้เลยนะครับใครที่อยากมีรายได้เข้า Truemoney Wallet 100ถึง 1,000 บาทดูได้ในคลิปฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับไปดูวิธีการทำเงินในคลิปกันเลยก่อนอื่นนะครับเราต้องดาวน์โหลดแอปที่ใช้ในการทำเงิน Truemoney Wallet กันก่อนทั้ง Android และก็ iOS นะครับสามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามด้านซ้ายมือได้เลยสำหรับแอปที่ใช้ในการทำเงิน Truemoney Wallet นะครับทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับสามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามชื่อนี้ได้เลยนะครับแอปนี้ดาวน์โหลดได้ฟรีนะไม่มีค่าดาวน์โหลดไม่มีการซื้อแอปไม่มีการเสียเงินในการสมัครนะครับสามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดตรงคอมเมนต์ปักหมุดได้นะครับจะมีลิงก์การดาวน์โหลดวิธีการสมัครไว้ให้สามารถดูตามคลิปได้เลยนะครับพอเราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็สามารถกดเข้าใช้งานทำเงิน Truemoney Wallet ได้เลยนะครับพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับในส่วนของเมนูเนี่ยจะมีทั้งหมด4เมนูด้านล่างนะครับมีแบบสำรวจกระดานผู้นำบัญชีและก็มากกว่านะครับในส่วนของแอปนี้นะครับผมไม่ใช่การพนันใดๆทั้งสิ้นนะครับไม่มีการเติมเงินแน่นอน 100% การทำเงินนะครับเป็นการตอบคำถามนะครับตอบแบบสำรวจสั้นๆนะครับผมใช้เวลาทำไม่นานนะครับในการทำคะแนนหรือว่าหารายได้เข้า Truemoney Wallet นะครับเมนูที่1นะครับเป็นแบบสำรวจนะครับแบบสำรวจเนี่ยมันก็จะมีให้เราทำตรงนี้เลยนะครับที่เป็นตัวเลขนะเราสามารถกดทำได้เลยนะครับ161นะครับ116 221 47 99 แล้วก็27ในการทำตรงนี้นะครับแนะนำอย่าตอบมั่วนะครับผมให้เราอ่านหัวข้อนิดนึงนะครับแล้วก็ดูให้ตรงกันนะครับแล้วก็ค่อยตอบอย่าเข้าไปกดตอบมั่วนะครับถ้าเราตอบมั่วเนี่ยโอกาสที่จะได้รับคะแนนเนี่ยน้อยมากนะครับมันต้องอ่านนิดนึงในการทำนะแล้วก็อ่านตามหัวข้อแล้วเราก็ทำไปเรื่อยๆได้เลยนะครับเมนูต่อไปนะครับเป็นกระดานผู้นำนะครับสำหรับกระดานผู้นำเนี่ยจะเป็นการจัดอันดับนะครับที่มีรายได้สูงสุดนะครับแล้วก็จะมีรางวัลให้นั่นเองนะครับปลดล็อกกระดานผู้นำนะครับทำแบบสำรวจเพิ่มอีก9รายการเพื่อเริ่มการแข่งขันนะครับถ้าเราเริ่มการแข่งขันทำแบบสำรวจเนี่ยเราก็จะได้รับคะแนนด้วยนะนี่ครับ Leaderboard รายสัปดาห์รางวัลทั้งหมดนะครับ 118,760 คะแนนเป็นเงินเนี่ยประมาณ 41,162 บาทเลยนะครับสำหรับตรงนี้นะต่อมาบัญชีนะครับบัญชีเนี่ยก็จะเป็นการตั้งค่าบัญชีของเรานะครับไม่ได้มีอะไรนะครับผมเราก็สามารถตั้งค่าบัญชีของเราได้นะต่อมามากกว่านะครับมากกว่ามีอะไรมีการช่วยเหลือนะครับเมื่อติดต่อแอดมินมีการแนะนำเพื่อนรับ100คะแนนสำหรับการแนะนำเพื่อนเนี่ยทุกคนก็สามารถทำได้นะการแนะนำเพื่อนเราจะได้รับ100คะแนนก็ต่อเมื่อเพื่อนที่เราแนะนำไปเนี่ยเขาทำการถอนเงินครั้งแรกนะครับถึงเราจะได้รับคะแนนนะครับแต่ถ้าเขาทำแล้วเขาไม่ได้ถอนนะครับก็ยังไม่ได้รับคะแนนนะครับกด คัดลอกลิงก์ตรงนี้เอาไปโปรโมทเอาไปแนะนำเพื่อนต่อได้เลยทุกช่องทางนะครับต่อมานะครับผมเรามาดูในส่วนของการทำเงินนะครับอีกรอบหนึ่งนะเมื่อเราทำเงินนะครับตรงนี้เนี่ยครบตามจำนวนแล้วนะเราสามารถตั้งรางวัลในการถอนเงินได้นะครับกดเปลี่ยนรางวัลตรงนี้ได้นะครับการแลกของรางวัลเนี่ยมีของรางวัลให้เราแลกตรงนี้นะครับบัตรของขวัญเนี่ย8รายการนะครับสามารถเรียกดูเพิ่มเติมได้อีก6รายการนะอันแรกเนี่ยเป็นการแลกบัตรเติมเงิน AIS นะครับหรือว่า One to Call เนี่ย50ถึง200 บาทนะครับคะแนนที่ใช้ก็ตามรายการเลยนะครับอันนี้คือการแลกอันแรกนะครับอันที่2นะครับผมอันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าคือบัตรอะไรนะสามารถแลกได้เหมือนกันนะครับ100ถึง 3,000 นะครับต่อมานะครับผมก็เป็น GrabMart นะครับผม GrabMart เนี่ยก็50ถึง400นะแล้วก็เป็น Lazada TH นะครับ250ถึง 1,500 บาทนะครับแล้วก็เป็นอันนี้ไม่รู้ว่าคืออะไรนะครับ 3,000 คะแนนนะครับแล้วก็มีบัตรทูด้วยนะบัตรทูเนี่ยสำหรับสายเล่นเกมนะครับเอาไปเติมเกมได้นะครับนี่ครับ50ถึง 1,000 นะครับอันนี้เป็นบัตรทูนะครับที่จะเอาไปเติมเกมหรือว่าเติมเข้า True Money Wallet ก็ได้แต่ว่าการที่เราไปเติมเข้า True Money Wallet เนี่ยมันจะเสียค่าธรรมเนียม 25% แต่ถ้าเราอยากรับเงินเข้า Wallet แบบโดยตรงเนี่ยก็คือตรงนี้เลย True Money Wallet นะครับสำหรับการแลกรางวัล True Money Wallet นะครับผมก็จะเริ่มต้นที่ 100 ถึง 1,000 บาทนะครับในการแลกคะแนนเนี่ยเราต้องทำให้ครบตามจำนวนก่อน สมมุติว่าเราเลือกโบนัสในการแลกเงินครั้งแรกเนี่ยตามที่เราสมัครไว้เนี่ยถ้าเราเลือกเป็น 1,000 คุณก็จะต้องมีคะแนนให้ครบนะครับ 2,825 คะแนนถึงจะทำการแลกได้นะว่าเราจะต้องทำคะแนนให้เกินตามจำนวนก่อนนะครับถึงจะแลกได้นั่นเองนะครับแต่ถ้ายังไม่ครบตามจำนวนเราก็ยังไม่สามารถแลกได้ สมมติว่าของผมเนี่ยมี 700 คะแนนเห็นไหมแต่ผมตั้งค่าการแลกเงินเป็น 50 หรือว่า 100 บาทนะครับคะแนนเนี่ยมันก็ต้องครบก่อนนะนี่ครับกดเลือกเป็น 100 นะครับกดเลือกไว้แบบนี้ปุ๊บนะครับมันก็จะเต็มหลอดเห็นไหมแต่ว่าคะแนนเราจะต้องเกินนะครับ2,500นะครับผมหรือว่าถึงจะทำการแลกได้เพราะว่าเราเลือกโบนัสการแลกไว้ที่ 2,500 นะครับถ้าเราเลือกอันแรกเนี่ยมันก็จะแลกได้เลยนะครับเนี่ยประมาณนี้ในส่วนของการใช้งานแล้วก็การถอนเงินนะครับได้เงินจริงแน่นอนหลายๆคนเนี่ยทำเงินจากแอปนี้ทุกวันแล้วก็ถอนเงินได้ทุกวันเลยนะครับเพราะว่ามันทำง่ายนะครับถอนได้จริงแน่นอนนะครับฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับก่อนอื่นนะครับเราต้องดาวน์โหลดแอปที่ใช้ในการทำเงิน True Money Wallet กันก่อนทั้ง Android และก็ iOS นะครับสามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามด้านซ้ายมือได้เลยสำหรับแอปที่ใช้ในการทำเงิน True Money Wallet นะครับทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับสามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามชื่อนี้ได้เลยนะครับแอปนี้ดาวน์โหลดได้ฟรีนะไม่มีค่าดาวน์โหลดไม่มีการซื้อแอปไม่มีการเสียเงินในการสมัครนะครับสามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดตรงคอมเมนต์ปักหมุดได้นะครับจะมีลิงก์การดาวน์โหลดวิธีการสมัครไว้ให้สามารถดูตามคลิปได้เลยนะครับพอเราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็สามารถกดเข้าใช้งานทำเงิน True Money Wallet ได้เลยนะครับพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับในส่วนของเมนูเนี่ยจะมีทั้งหมด 4 เมนูด้านล่างนะครับมีแบบสำรวจกระดานผู้นำบัญชีและก็มากกว่านะครับในส่วนของแอปนี้นะครับผมไม่ใช่การพนันใดๆทั้งสิ้นนะครับไม่มีการเติมเงินแน่นอน 100%การทำเงินนะครับเป็นการตอบคำถามนะครับตอบแบบสำรวจสั้นๆนะครับผมใช้เวลาทำไม่นานนะครับในการทำคะแนนหรือว่าหารายได้เข้า True Money Wallet นะครับเมนูที่1นะครับเป็นแบบสำรวจนะครับแบบสำรวจเนี่ยมันก็จะมีให้เราทำตรงนี้เลยนะครับที่เป็นตัวเลขนะเราสามารถกดทำได้เลยนะครับ161นะครับ116 221 47 99 แล้วก็27ในการทำตรงนี้นะครับแนะนำอย่าตอบมั่วนะครับผมให้เราอ่านหัวข้อนิดนึงนะครับแล้วก็ดูให้ตรงกันนะครับแล้วก็ค่อยตอบอย่าเข้าไปกดตอบมั่วนะครับถ้าเราตอบมั่วเนี่ยโอกาสที่จะได้รับคะแนนเนี่ยน้อยมากนะครับมันต้องอ่านนิดนึงในการทำนะแล้วก็อ่านตามหัวข้อแล้วเราก็ทำไปเรื่อยๆได้เลยนะครับเมนูต่อไปนะครับเป็นกระดานผู้นำนะครับสำหรับกระดานผู้นำเนี่ยจะเป็นการจัดอันดับนะครับที่มีรายได้สูงสุดนะครับแล้วก็จะมีรางวัลให้นั่นเองนะครับปลดล็อกกระดานผู้นำนะครับทำแบบสำรวจเพิ่มอีก9รายการเพื่อเริ่มการแข่งขันนะครับถ้าเราเริ่มการแข่งขันทำแบบสำรวจเนี่ยเราก็จะได้รับคะแนนด้วยนะนี่ครับ Leaderboard รายสัปดาห์รางวัลทั้งหมดนะครับ 118,760 คะแนนเป็นเงินเนี่ยประมาณ 41,162 บาทเลยนะครับสำหรับตรงนี้นะต่อมาบัญชีนะครับบัญชีเนี่ยก็จะเป็นการตั้งค่าบัญชีของเรานะครับไม่ได้มีอะไรนะครับผมเราก็สามารถตั้งค่าบัญชีของเราได้นะต่อมามากกว่านะครับมากกว่ามีอะไรมีการช่วยเหลือนะครับเมื่อติดต่อแอดมินมีการแนะนำเพื่อนรับ100คะแนนสำหรับการแนะนำเพื่อนเนี่ยทุกคนก็สามารถทำได้นะการแนะนำเพื่อนเราจะได้รับ100คะแนนก็ต่อเมื่อเพื่อนที่เราแนะนำไปเนี่ยเขาทำการถอนเงินครั้งแรกนะครับถึงเราจะได้รับคะแนนนะครับแต่ถ้าเขาทำแล้วเขาไม่ได้ถอนนะครับก็ยังไม่ได้รับคะแนนนะครับกดคัดลอกลิงก์ตรงนี้เอาไปโปรโมทเอาไปแนะนำเพื่อนต่อได้เลยทุกช่องทางนะครับต่อมานะครับผมเรามาดูในส่วนของการทำเงินนะครับอีกรอบหนึ่งนะเมื่อเราทำเงินนะครับตรงนี้เนี่ยครบตามจำนวนแล้วนะเราสามารถตั้งรางวัลในการถอนเงินได้นะครับกดเปลี่ยนรางวัลตรงนี้ได้นะครับการแลกของรางวัลเนี่ยมีของรางวัลให้เราแลกตรงนี้นะครับบัตรของขวัญเนี่ย8รายการนะครับสามารถเรียกดูเพิ่มเติมได้อีก6รายการนะอันแรกเนี่ยเป็นการแลกบัตรเติมเงิน AIS นะครับหรือว่า One to Call เนี่ย50ถึง200 บาทนะครับคะแนนที่ใช้ก็ตามรายการเลยนะครับอันนี้คือการแลกอันแรกนะครับอันที่2นะครับผมอันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าคือบัตรอะไรนะสามารถแลกได้เหมือนกันนะครับ100ถึง3,000นะครับต่อมานะครับผมก็เป็น GrabMart นะครับผม GrabMart เนี่ยก็50ถึง400นะแล้วก็เป็น Lazada TH นะครับ250ถึง1,500 บาทนะครับแล้วก็เป็นอันนี้ไม่รู้ว่าคืออะไรนะครับ 3,000 คะแนนนะครับแล้วก็มีบัตรทูด้วยนะบัตรทูเนี่ยสำหรับสายเล่นเกมนะครับเอาไปเติมเกมได้นะครับนี่ครับ50ถึง1,000นะครับอันนี้เป็นบัตรทูนะครับที่จะเอาไปเติมเกมหรือว่าเติมเข้า True Money Wallet ก็ได้แต่ว่าการที่เราไปเติมเข้า True Money Wallet เนี่ยมันจะเสียค่าธรรมเนียม 25% แต่ถ้าเราอยากรับเงินเข้า Wallet แบบโดยตรงเนี่ยก็คือตรงนี้เลย True Money Wallet นะครับสำหรับการแลกรางวัล True Money Wallet นะครับผมก็จะเริ่มต้นที่ 100ถึง 1,000 บาทนะครับในการแลกคะแนนเนี่ยเราต้องทำให้ครบตามจำนวนก่อน สมมุติว่าเราเลือกโบนัสในการแลกเงินครั้งแรกเนี่ยตามที่เราสมัครไว้เนี่ยถ้าเราเลือกเป็น 1,000 คุณก็จะต้องมีคะแนนให้ครบนะครับ 1,825 คะแนนถึงจะทำการแลกได้นะว่าเราจะต้องทำคะแนนให้เกินตามจำนวนก่อนนะครับถึงจะแลกได้นั่นเองนะครับแต่ถ้ายังไม่ครบตามจำนวนเราก็ยังไม่สามารถแลกได้ สมมติว่าของผมเนี่ยมี700คะแนนเห็นไหมแต่ผมตั้งค่าการแลกเงินเป็น50หรือว่า100บาทนะครับคะแนนเนี่ยมันก็ต้องครบก่อนนะนี่ครับกดเลือกเป็น100นะครับกดเลือกไว้แบบนี้ปุ๊บนะครับมันก็จะเต็มหลอดเห็นไหมแต่ว่าคะแนนเราจะต้องเกินนะครับ2,500นะครับผมหรือว่าถึงจะทำการแลกได้เพราะว่าเราเลือกโบนัสการแลกไว้ที่ 2,500นะครับถ้าเราเลือกอันแรกเนี่ยมันก็จะแลกได้เลยนะครับเนี่ยประมาณนี้ในส่วนของการใช้งานแล้วก็การถอนเงินนะครับได้เงินจริงแน่นอนหลายๆคนเนี่ยทำเงินจากแอปนี้ทุกวันแล้วก็ถอนเงินได้ทุกวันเลยนะครับเพราะว่ามันทำง่ายนะครับถอนได้จริงแน่นอนนะครับฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ